ไอเดีย I Do
My friend rainy season แบบนี้แล้ว ไม่มีอะไรทำเลยน่าเบื่อต้องอยู่กับบ้านเล่นโทรศัพท์ว่ะ เฮ้ย รู้แล้วฝนตกหนักๆหนักๆหนักๆเข้าเมืองไทยแล้วไฟก็ต้องดับตามมาเป็นธรรมดาเฮ้ยคนเก๋ๆอย่างเจนนี่มีวิธีการแก้ไขมาบอกกันกับไอเดียไอดูที่ 1 การทำโคมไฟจากแก้วไวน์เก๋ๆอุปกรณ์อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ แก้วไวน์นี้แนะนำให้เป็นขนาดรูปทรงมาตรฐานนะคะอันต่อไปนะคะเป็นกระดาษไขนะคะ หรือว่ากระดาษห่อของขวัญที่บางแสงลอดผ่านได้นี่ขาดไม่ได้เลยเทียนหอมนั่นเอง และกรรไกรตามด้วยสุดท้ายเทปใสนั่นเอง เรานำกระดาษห่อของขวัญหรือกระดาษไขนะคะ มาตัดให้เป็นรูปทรงโค้งนะคะ นึกภาพออกก็คือเหมือนคล้ายๆเราทำแก้วกระดาษนั่นเอง ตัดไปตามรอยปะที่เราวาดไว้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ นี้เราจะได้กระโค้งแบบนี้ จากนั้นนะคะเราก็นำมาม้วนติดเข้ากันนี้มันจะออกมาเหมือนคล้ายๆ แก้วคว่ำนั่นเอง เราก็ลองเอาไปครอบดูนะคะ เอ๊ะพอดีกันนะคะ นำกระดาษครอบลงไปเลย นี่ เสร็จแล้วโคมไฟ1อัน ดับไฟ
ไอเดีย I Do
โอ้ย my friend เจนนี่กำลังเอารูปเก่าๆมานั่งดู ดูแล้วก็เกิดเป็นคำถามว่าเรานี่ก็สวยตั้งแต่เด็กเนาะ สวยแบบนี้เห็นคนเดียวได้ไงล่ะ เราอยากให้คนอื่นได้เห็นด้วยอ่ะไม่ต้องห่วงไอเดียไอดูที่ 2 วันนี้นะคะ เรามีวิธีการ กระจายรูปสวยๆของเราให้ my friend ให้ my พ่อ my แม่เห็นกันกับการทำกรอบรูปเก๋ๆสไตล์วินเทจค่ะ อุปกรณ์นะคะ ขวดโหลแบบเก๋ๆเลือกมาหลายๆไซส์หลายๆขนาดเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือน้ำมันพืชนี่เอง วิธีทำก็ง่ายมากนะคะ เพียงแค่นำขวดโหลมาเทน้ำมันพืชใส่ลงไปเลย ใส่ไปนะคะ จนถึงคอของขวดเลยนำรูปที่เราเตรียมไว้นะคะ เลือกที่เราสวยที่สุด ผู้เห็นและผู้ก็ต้องแบบ โอ้ ผู้หญิงคนนี้คือใคร มาใส่ลงไปเลย ปิดฝาเลยค่ะ นี่เก๋แล้วอุ้ย ช่วงนี้เหนื่อยรับงานเยอะหน้าที่ใหม่ตอนนี้มีอีกแล้วลูกกอกดองลูกกอกดอง